ส่งท้ายปีเก่าขอให้เรื่องเศร้าโรคร้าย มาลายหายลับ ปีหน้าขอให้ยิ้มร่ารับ โชคดีตลอดปีตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ อี พี นี้จะชวนไปเที่ยวงานตามรอยเสด็จพระพุทธเจ้าหลวงที่อำเภอเกาะช้างค่ะ เป็นที่สุดแห่งปีจริงๆของอำเภอเกาะช้าง จะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ งานตามรอยเสด็จพระพุทธเจ้าหลวงที่เกาะช้างเขาจะจัดขึ้นทุกปีนะคะ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบสาม แล้วค่ะ จัดโดยทางเทศบาลตำบลเกาะช้างใต้ อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราด ร่วมกับชมรมนำเที่ยวพื้นบ้านสลักคอก และหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนในอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราด ในช่วงเช้าค่ะจะมีการจัดริ้วขบวนแห่น้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากบริเวณทางเข้าน้ำตกธารมยมนะคะ ริ้วขบวนก็จะเป็นฐานเรือค่ะจากศูนย์รักษาความปลอดภัยทางทะเลกองทัพเรือเกาะช้าง และฐานส่งกำลังบำรุงทหารเรือตราด ร่วมถือธงและแบกเสลี่ยงน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อถึงปลายสะพานก็จะมีเรือของกรมเจ้าท่ารอรับน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเรือของกรมเจ้าท่าอัญเชิญน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ไปถึงบริเวณปากอ่าวสลักคอก ก็จะมีเรือมาดจำนวนหกลำไปรอรับอยู่ตรงนั้นแล้วค่ะ ซึ่งทุกคนจะแต่งกายด้วยชุดไทยโบราณสมัยรัชกาลที่ห้า สวยงามมากเลยค่ะ แอบบอกว่าป้าแฮปปี้ก็ซ่อนตัวอยู่ในนั้นด้วยนะคะ งานตามรอยเสด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้า ที่อำเภอเกาะช้าง เขาจะมีเป็นประจำทุกปีนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมค่ะ ซึ่งวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมจะเป็นพิธีตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ ก่อนที่จะนำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์นั้นมาแห่ในวันนี้นั่นเองค่ะ พอริ้วขบวนมาถึงปลายสะพานชมรมนำเที่ยวพื้นบ้านสลักคอกนะคะ ก็จะมีนายชาญชัยพัชรวรางกูล รักษาราชการแทนนายอำเภอเกาะช้าง หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชน ประชาชนจากหลายภาคส่วนค่ะ มารอรับอยู่ที่ปลายสะพาน หลังจากนั้นก็จะตั้งริ้วขบวนเพื่อเดินเท้า ต่อไปยังวัดวัชคามคชทวีป หรือวัดสลักคอกอีกประมาณ หนึ่งกิโลเมตรค่ะ เมื่อริ้วขบวนเดินไปถึงวัดวัชคามคชทวีป หรือวัดสลักคอกนะคะ ก็จะมีพิธีที่ด้านหน้าของพระบรมราชานุสาวรีย์ของรัชกาลที่ห้าค่ะ จะเป็นสถานที่จัดทำพิธีบวงสรวงสักการะเซ่นไหว้ โดยมีนายณัฐพลสงวนจิตค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานในพิธีนะคะ ครั้งนี้มีวิทยากรรับเชิญเป็นนายทหารผู้เชี่ยวชาญด้านประกอบพิธีกรรมจากกองทัพเรือค่ะ เป็นผู้นำกล่าวคำสดุดีแบบพิธีพราหมณ์จากนั้นมีการรำถวายของเยาวชนจากชมรมนาฏศิลป์เกาะช้างค่ะ พร้อมกันนี้เขาก็จะมีการจัดทำบุญเลี้ยงพระจำนวนสิบรูปนะคะ ซึ่งการจัดงานตามรอยเสด็จพระพุทธเจ้าหลวงปีนี้ จะมีเจ้าหน้าที่และอสมคอยแนะนำผู้ที่มาเข้าร่วมงานด้วย ว่าให้ตรวจวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ แล้วก็ขอให้ใส่หน้ากากอนามัยอย่างเคร่งครัดทุกคนด้วยค่ะ ปีนี้คงต้องลากันแล้วด้วยคลิปสุดท้ายคลิปนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะที่สุดแห่งปีของเกาะช้าง ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัย เอฟ ซี ป้าแฮปปี้channel ขอให้โชคดีตลอดปีและตลอดไป พบกันใหม่คลิปใหม่ในปีหน้า สวัสดีค่ะ